วันนี้ WasanNoy จะพามาดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับ เรียกว่าอาชีพย่ำนาหรือย่ำเทือกนะครับ ซึ่งมีรายได้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ อย่างพี่ท่านนี้มีรายได้มากกว่าวันละ 2-3,000 บาท ถ้ามีงานทุกวันผมบอกเลยว่างานนี้รายได้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่รายได้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เรียกอาชีพนี้ว่าอาชีพรับจ้างย่ำนานะครับ ซึ่งก่อนชาวนาจะทำการหว่านหรือปักดำข้าว จะต้องทำการย่ำนาให้พื้นที่บริเวณรอบนานะครับ ให้มีน้ำเสมอ ตรงไหนที่เป็นเนินนะครับ ก็จะใช้เครื่องนี้แหละครับ อาชีพนี้แหละจะทำหน้าที่ทำเทือกทำนาให้ราบเรียบเสมอกันเพื่อจะได้ผันน้ำเข้าน้ำจะได้ขังทั่วถึงนะครับ ซึ่งเรทอาชีพรับจ้างย่ำนาก็จะคิดที่ 1 ไร่ 180 ถึง 200 บาทนะครับ ซึ่ง 1 วันสามารถทำได้อยู่ประมาณ 20 ถึง 25 ไร่ด้วยกัน หากบวกลบคูณหารแล้วเหลือประมาณ 2-3,000 บาทต่อวันนะครับ หากค่าใช้จ่ายทุกอย่างออกไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้ไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้ามีงานทุกวันสามารถทำกำไรทำรายได้มากกว่า 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มีงานทุกวันนะครับ วันนี้เราไปดูเต็มๆนะครับว่าอาชีพแบบนี้นะครับ เขาทำอะไรบ้างไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ครับได้
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะต้องมีก็นู่นนะครับกระดานลูกอีก
อ๋อ อ๋อ155แรง
ครับ
แรงจัดเลย
คันเดียวไม่ต้องแข่งกับใครเลย
<laughs>
แข่งกับตัวเองแข่งกับเวลามาสายด้วย
อ๋อ นี่โคโบต้า นั่งสบายเลย
ก็ถามว่าน่าสบายไหมก็ดีกว่าครับดีกว่าเดิน
ไร่หนึ่ง170 180 บาทเหรอครับ
คือต้องตอนนี้ยังไม่เสร็จนะต้อง
อ๋อ ต้องรูปอีกที
รูปอีกทีครับต้องเราย่ำให้แตกก่อน
ครับครับ
เราใช้กระดานข้างบนนะ รูดพอรูดเสร็จปุ๊บมันจะมีตัวแทกร่องน้ำอีก แทกกับเขาด้วยอีก
อ๋อ แล้วพี่วันหนึ่งพี่ทำรายได้เท่าไหร่เดือนวันหนึ่งเนี่ย
วันหนึ่งก็ถ้าเกิดว่ามันย่ำไม่ยากอะวันหนึ่งก็ คันเดียวก็20 ไร่20 กว่าไร่
ประมาณ20ไร่ต่อวัน ไร่ละ180แล้ว ใช่ไหมครับ โอ้
บางเจ้าเขาก็ที่อื่นเขาก็100 200 108 109แล้วแต่ครับ
แล้วแต่ไกลๆเนาะ
อย่างไกลเขาก็เรียกแพงหน่อย
ครับ อย่างไร่หนึ่งหรือว่าอย่างวันหนึ่งพี่หมดน้ำมันไปเท่าไหร่เนี่ย
ไร่ละลิตรครับ
ไร่ละลิตร
จะเสร็จเลยนะเสร็จเรียบร้อยเลย
ไร่ประมาณ 1 ลิตรก็คือเราจะย่ำสองรอบ
ครับ นั่นแหละครับ อย่างย่ำขุบ100ถ้าเกิดว่าขุบมันไม่เละเลยก็ต้องทำเขาอีก
อ๋อ
ทำจนกว่าจะเละเป็นเลนน่ะ
อ๋อครับครับ
เพราะว่าขุบมันวิ่งไวได้แต่กระดานมันวิ่งไวไม่ได้
ก็ไทยแรงดี
กระดานต้องค่อยๆไปเรื่อยๆเก็บโขดให้เขาบ้าง
อืม ให้มันเรียบ
ครับ ให้มันดูแบบ
ตอนนี้เขาจะหว่านหรือเขาจะดำแบบรถดำพี่ตอนนี้
อันนี้หวานครับเนี่ยหวาน
เขาจะหว่าน อ๋อ
คือเจ้าของนาก็จ้างคนหว่านอย่างเดียว
อ๋อ
พอหว่านเสร็จก็เปิดร่องหัวร่องอย่างเงี้ย ที่แทกไว้เนี่ยน้ำก็ออกง่าย
ครับ อืม เห็นรถแรงดีก็เลยจอดถ่าย <laughs>
ยังเบาครับชุดนึงไหวกันนี้
ใช่ไหม
ครับชุดนึงนะครับ
มี รุ่นใหญ่กว่านี้เหรอครับหรือยังไง
มันก็พอๆนี่นะครับแต่เขาทำเครื่องกัน
อ๋อต้อง modify เรื่องคัน
เขาแต่งเครื่องกันครับเขาวิ่งกว่า
ตัวนี้เครื่องเดิม
อันนี้ก็เดิมๆครับ แต่โครงพวกโครงตานกอะมันวิ่งอยู่แล้วโครงตานกสยามเงี้ย
ๆอ๋อครับ
เขาแปลงมาเพื่อวิ่งในโลกอย่างเดียว
อืม
แต่ก็ถ้า เราแรงไม่รู้เลยหัวงานถ้าเกิดเราไม่ผ่อนมั่ง เดี๋ยวมันปัดลงว่า
อ่าอ่าครับ